เอาเหอะอะ
เชิญหลวงพ่อห้อยคอทั้งพวง เชิญปู่หลวงไปกันเถิดหนา
ได้แล้วครับ นั่นไง
กินขนมบนหน้า
เกมกินหนมบนหน้า
อุ้ย
แล้ว แต้วพลาดแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เฮ้ย โหขอใหม่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยมาแต้ว แต้ว
เฮ้ยบ้า ไปลงแล้วลงแล้ว
มาลูกพ่อมาลูกพ่อ มา ขอกินเถอะ ขอกินเถอะ หิวเนี่ย
ไม่กล้าขยับ
เฮ้ยโอ้มันแตะลิ้นแล้วได้ป่าวะ โอ๊ย โอ๊ยไทยรัฐคอหายได้เปล่า
มันยังอยู่ใช่ปะ
ใครคิดเกมเนี้ย มาเล่นให้ดูสิ โอ๊ย พักก่อนแป๊บ <laughs>
ไปหน่อยนั่นแหละ
เดี๋ยวละมันต้องเอาลิ้นอะออกมาเพื่อดัก โอ้ขออีกอันได้แล้วเนี่ย แล้ว
ฮะ
ไม่เป็นไร โอ้ยโอ้
หนึ่งสองสาม เอาไป
เฮ้ย ขอลองกินชิมมันหนึ่งก่อนหมด
Game over.
ให้โอเก็บเนี่ยค่ะ ตัวหนังสือที่มันเละๆเนี่ยค่ะ แล้วก็เต้นไปด้วยค่ะ
บทเรียน ของ การเล่นแบบนี้ มันสกปรก ไม่ดีเลยรู้ป่ะ น้องๆอย่าทำตามนะครับ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี
เฮ้ยชีวิต
ผมชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยววัด
ไม่เสร็จอะวันเนี้ย